คุณนิดเป็นแม่บ้านที่มีพรสวรรค์ในการจัดระเบียบบ้าน เธอชอบดูวิดีโอเทคนิคการจัดของ และพัฒนาระบบการจัดบ้านที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อนๆที่มาเยี่ยมบ้าน ต่างทึ่งกับความเป็นระเบียบและความสวยงาม โอกาสมาถึงเมื่อเพื่อนขอให้ช่วย ฉันจะจ่ายให้นะ ช่วยฉันทีเถอะ บ้านฉันยุ่งเหยิงมาก คุณนิดตกลง และใช้เวลา 2 วันในการช่วยจัดบ้าน ไม่เพียงแค่จัดของ แต่ยังสอนระบบและเคล็ดลับต่างๆ ในการรักษาความเป็นระเบียบในระยะยาว เพื่อนประทับใจมาก แนะนำเธอต่อไปยังคนอื่นๆทำให้งานรับจัดบ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณนิดฉลาดพอที่จะเริ่มถ่ายภาพก่อนหลัง และแชร์ในโซเชียลมีเดียพร้อมเคล็ดลับการจัดระเบียบบ้าน คอนเทนต์ของเธอได้รับความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะคนทำงานที่ไม่มีเวลาจัดบ้าน เธอจึงพัฒนาคอร์สสอนออนไลน์ จัดบ้านใน 1 วัน และจัดทำอีบุ๊กเคล็ดลับจัดบ้านให้น่าอยู่สไตล์มินิมอล ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว จนต้องจ้างทีมงานเพิ่ม และยังขยายบริการไปยังออฟฟิศและให้คำปรึกษาแก่ธุรกิจขนาดเล็ก ฉันไม่เคยคิดว่าความสามารถในการจัดระเบียบบ้าน จะกลายเป็นธุรกิจได้ แต่มันเริ่มจากการช่วยเพื่อน แล้วฉันค่อยๆเรียนรู้ว่าฉันไม่ได้ขายแค่บริการการจัดของ แต่กำลังขายความรู้สึกโล่งใจ และความสงบในชีวิต ทักษะที่เราคิดว่ามันธรรมดา อาจมีค่ามากสำหรับคนอื่น บางครั้งสิ่งที่เราถนัดและทำได้ง่ายดาย อาจเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องการ และยินดีจ่ายเงินเพื่อเรียนรู้ อย่าดูถูกความสามารถตัวเอง